เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แหย่ไปไม้เดียวครับ ปุ๊บเลย พวกรออยู่แล้ว โอ้โหเหยื่อ ไปแล้วเหยื่อเรา ร้อยครับ ไปแล้วหนึ่งตัวครับเจอรี่ โหแรงดี เอามาชมหน่อย โลนิดๆครับ ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็รอดแห้วนะครับ ไม่เจอกันพักหนึ่งแล้วครับ พักใหญ่ๆแล้วครับชะโด มาถ่ายรูปหน่อยเร็วเดี๋ยวปล่อยละ ยกเลย เกือบ2ได้ครับ โลปลายๆครับโลปลายๆ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปครับ
นี่ครับปลดเรียบร้อยครับ โอ้แสงเยอะเหลือเกิน ตัวนี้ก็โลปลายๆนะครับ ได้อยู่ อาจจะเกินโลครึ่งอยู่ครับ นี่หลังจากไม่ได้เจอนานนะครับไม่ค่อยได้ออกหมายเท่าไหร่นะครับ วันนี้นิมิตหมายที่ดีครับผมโอเคเดี๋ยวไปปล่อยกันครับ
มาครับเดี๋ยวมาปล่อยกันครับผม ก็ไซส์นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ปล่อยไปได้เลยนะครับเดี๋ยวกัน หาที่จับก่อนเดี๋ยวตกน้ำ ไม่ถึงครับ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเลยแล้วกัน ไป ไปแล้วครับ ไซส์โลกว่าๆครับ ปฐมพยาบาลไม่ยากนะครับไม่เหมือนไซส์3ไซส์4ถ้าไซส์นั้นนี่ปล่อยอย่างนี้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวตามมันต่อผม จะเจออีกหรือเปล่า ไปครับไปครับเดี๋ยวลองซ้ำ ซุ้มนี้ดูอีกทีนะครับ เผื่อมีหลายตัวนะ ตัวเมื่อกี้ยัดเข้าไปตรงนี้นะครับรูนี่เลย แต่ ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้มันลงต่ำนะครับกิ่งไม้ น่าจะเป็นจังหวะที่มันอยู่ ตรงนั้นพอดีนะเมื่อกี้ ใส่ตูมเลยทีเดียว ไม่ทันได้กอเลย เสียดายนะถ้ามันเป็นซุ้มที่มันเปิดหน่อย ยาวเลย ฝั่งนี้ก็เต็ม ไม่มีรูเลย ดูแล้วครับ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  ดูแล้ว เบรกออกเบรกออก ครับโอ้โหกอบัวครับ จะไปไหน จะไปไหน ไม่เข้าครับ ไปไหน เรียบร้อยครับ อยู่แล้ว ตอนนี้ เกือบ3ได้อยู่มั้งครับ เรียบร้อยฮะ แต้มที่2ครับวันนี้ นี่ครับ ออกมาจากกอจากนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวหาทางเอาขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวรอหมดแรงกัน ไม่รู้จะยกไหวหรือเปล่านะครับคันตัวนี้เป็นเวทอ่อนนะครับ เวท65นะครับ6-15เล่นไปก่อนครับ เบ็ดไม่ทะลุนะครับ แต่ว่าเข้าข้างแก้มนะครับ เข้ามุมปากด้านข้างนะครับ อย่างนี้อยู่ครับ ผมจะเอาขึ้นตรงไหนน้อยทีนี้ จะลองยกนะครับ เดี๋ยวหาที่สวิงขึ้นก่อน หักก็คือหักนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ไซส์3แน่นอนครับตัวนี้ ว้าว ถ่ายรูปเก็บภาพนะครับ
ครับเรียบร้อยครับแต้มที่2ครับผมนี่ อันนี้มีไซส์ขึ้นมานะครับอันนี้3แน่นอนครับ อาจจะ3นิดๆนะครับ นี่ครับ หลังจากไม่ได้เจอกันมาสักพักใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแต้มที่2แล้ว นี่เป็นผลงานของเจอรี่นะครับ เผอิญว่าวันนั้นผมไปเจอหายตัวหนึ่งแล้วก็ลองมาตี action มันเล้านะครับก็เลยไปหาซื้อมา <laughs> 2หนึ่งมาลองดู2แต้มแล้วครับวันนี้ โอเคครับผม
ก็โอเคครับผมหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานนะครับ ก็ตัวนี้ผมเอากลับนะครับเนี่ย ตัวนี้3 โลนิดๆนะครับ เอากลับพอดีว่ามี ญาตินะครับ คุณยายนะครับ เขาจะเอาไปทำห่อหมกนะครับ ก็เลยต้องเอากลับตัวนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ